เอาละครับ ได้ละ สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้จะพามายามต่งแล้วก็มาดูน้ำนะครับ ที่ คลองอีสานเขียวแล้วก็จะออกไปนาป้านะครับ เพื่อจะไปดูการหาปลานะครับ หลังจากฝนตกมา 2-3 วัน น้ำล้นคันแทนานะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำในฝายอีสานเขียวที่อยู่ทางท้ายบ้านนะครับ ตะวันตกของหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับ เราได้ยินเสียงน้ำไหลแล้วนะครับ คลองนี้เรียกว่าคลองหองแกนนะครับ โอ้น้ำเยอะแล้วนะครับ ตรงนี้คือต้นน้ำนะครับ ที่ไหลไปทาง อีกตำบลหนึ่งนะครับ โอ้เต็มแล้วครับ ล้นแล้วครับ ล้นแล้วล้นแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงอีกที่หนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งข้างล่างไปนะครับ ตรงน้ำไหลผ่าน เราจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลองนี้เป็นที่ แนวกั้นระหว่างอำเภออุทุมพรพิสัยแล้วก็อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ เราจะเห็นป้าย เขตอำเภออยู่นะครับ เดี๋ยวเราข้ามไป ถ้าอยู่ฝั่งนู้นก็อุทุมพรพิสัยดูผมยืนอยู่ฝั่งนี้ก็อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ครับ คลองน้ำ หายังครับนี่
ปลาหิวบ่
ว่า ป้าใหญ่วะครับนี่
บ่ปลาขะแยง
โอ้
แง่ปลาขาวนะ
ปลาขาวโหนี่คือดักปลานะครับ ใช้ สวิง ช้อนเอาเลย
บ่เข้าอยู่ว่า
ได้ปะ
ว่ามาเอาหันเลย
โอ้มาหันบ่ครับ ตรงเป็นแถวๆเลย เดี๋ยวพามาดูปลาตงด้วยนะครับ อู้ เต็มคันนาแล้วครับ ใส่ ทางนู้นใส่ มาดูปลาตงนะครับ ได้ข่าวว่าป้าได้ ปลาเยอะก็เลยพามาดูปลาตงนะครับ วันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิถี ชาวบ้านเวลาน้ำมานะครับเขาทำอะไรกัน เขามีความสุขแค่ไหนเวลาน้ำมานะครับนี่แหละความสุขที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ตามฤดูกาลนะครับ ที่อยู่ แบบนี้นะครับ ตรงที่ผมมาเดินเล่นก็น้ำลวดคันนาแล้วนะครับ ลวดถนนแล้ว ญาติพี่น้องก็มาดูปลากันนะครับ อ้าวอ้าว
ก็มาบ่ได้
ยาวเลยยาวเลยโอ้แม่กับลูก มาดูปลา
ไอ้ปลาเฟืองเนี่ย
ปลาเฟืองว่าได้มา ดูปลาในบ้านกลางนานะครับ อู้น้ำในบ่อปลานิลเต็มแล้วครับ โอ้โห ตรงนี้ตรง พื้นที่ที่ควายเล็มหญ้านะครับตอนนี้น้ำท่วมแล้วครับ มาดูปลาครับมาดูปลา นู่นนะ ชมรมปลาตงชมรมปลาตงนะครับมาดูกันปลาตง โอ้ยายหมอนนี่โดนเรียกตัวมาทำปลาที่ทุ่งนาเลยครับปลาตงเยอะเลย
ออกมาแต่เช้าบ่ยายหมอน
โอ้นี่นะครับปลา
ออกมาว่าหันดี ปลาเล็กไม่ใช่ปลาใหญ่
โอ้ปลาเล็กแต่ว่าก็ได้กินก็ดีแล้วครับ
โอ้บ่เปียกนะ
ลูกปลา ลูกปลาธรรมชาติ
เออให้หลักสีย่ามอีกบ่ตรง
ปลานะย่าง ยัง
บ่
เมื่อย่ามอีกเมื่อสิไปย่ามมองทายหนึ่งทายบ่หำ
ทาย
ลงน้ำได้ยากไหม
ผู้ใดเฮ็ดเกือบูเท่าแน่
นี่คือ ย่าแป๋วหรือว่าป้าแป๋วนะครับ พี่สาวคนโตก็มาช่วยทำโอ้สนุกสนุกนะครับ
น้ำลงแล้วสิเล่นลุยไปหยัง
เป็นบรรยากาศ บ้านไร่บ้านนานะครับ แค่ยังป้าแป๋วจะเอาไปถอดบ่นี่
เออ ว่าจะมกว่าจะแก้เดี๋ยวแต่
โอ้ ของแม่เนี่ยเฮ็ดไปหน่อยบ่ป้าแดกบ่ ของยายหมอนเฮ็ดอยู่ไหม ยายหมอนเฮ็ดหยังยายหมอน
เจ๊หมอน
ยังมาตรงไอ้แจ๊
ยายหมอนสิเฮ็ดหยังเกาะ
เห็ดปลาน้อย
โอ้เฮ็ดป้าน้อย ขอบคุณหมวกจากเวียดนามนะครับเพื่อนจากเวียดนามส่งมาให้นะครับเป็นของมาฝากจากเวียดนาม ได้มาจากสมุทรสาครนะครับเพื่อนที่อยู่สมุทรสาครแต่ก่อนขอบคุณมากๆเลยนี่หมวกจากเวียดนาม ยายแก่งกำลังไปไสบ้านี่
ย่ามองลงมานี่
โอ้เดี๋ยวไปดูยามมอง
ภาษาไทยเขาเรียกไทยเขาไม่ได้เรียกมองเหมือนเราเดินไปได้คันแท้
ไอ้ว่าตรงยางนะคุณแท้เลย
บ่โอ้ ครับพยายามตรงกัน วันนี้ย่าแก่งอยากโชว์เลยฝีมือ มากับน้องสเปียมินนะครับกล่อง
ดีค่ะ
มันกำลังโดนตัวหนึ่ง
ย่ามตรงจ้า
ยามตรงนะครับ
ย่ามตรงย่ามม่วงอุ้ย
ย่ามอีกตัวหนึ่ง
นี่บอกเอาใส่นี่บอก
อ้าวได้ปลาแล้วโอ้ปลาเข็งหน่อยปลาเข็งเก่าบ่
บอปลาใหม่
ปลาใหม่ตัวขนาดนี้นะครับ
โอ้คันแม่น้ำอยู่ด้นคือสิอ้วนดีว่ะ
โอ้ยมันพัวมาเนาะ
มา หมดแล้ว
ไปเรื่อยๆตรงยาวบันไดปลาแกง
เนาะ
ตรงยาวบันได
ตรงยาวมัน ย่ามคือไปบางหันเองจะก็แล้วมันว่าจะมันสีแลนมัน
ปลาเฟืองคือบอกมา
โอ้มองไม่ยาวมากนะครับ นี่เก็บไล่เลยตรงน้ำที่มันล้นกันแทนามานี่แหละ ยามเลยทีนี้ โอ้ นี่คือวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนานะครับ ฝนมานี่โอ้ต่างคนก็ต่างรีบเลยตอนเช้าไม่รู้รีบไปไหนกัน มีความสุขกับบรรยากาศธรรมชาตินะครับเร่งหาปูหาปลากันมา มันอดมันอยากมาด้นเนาะ หลายหลายเดือนละ
อู้หมอคือสิแสบอ่ะ
แมนแมน
แทนจะพักกันยังไง
มองเพิ่นกระขาดอยู่เด้
ห้องขาดแล้วเนาะตอนเก่าโหถือ
โอ้
คุณแปะ
ก็
ไปเอาอันนั้นกระตาไปเปียไปย่ำแพร่ให้เขาทาย
กระตาใดอยู่ไส
ตาบอลพวกเวป้า เอานี้มาเอาพายมาเอา
โอ้ได้แล้วนั่นได้อีกแล้วครับ ยามตรงนะครับ
โอ้ห่างเติบเพื่อสิได้
เออยามมองยามมอง ยามมอง
ห่างว่าหันเฮาขึ้นมักลายเฮาไปเวแล้วเนาะเฮาก็มานั่ง เอาเวใส่ตู้เย็นได้ ตู้
ตัวขนาดนี้นะครับ ปลาเข็ง ปลาหมอละครับ อร่อยนะครับเท่านี้กำลังกระดูกอ่อน
ป้าใหม่
ถ
ๆปลาใหม่
อดตั้มสุ
เนาะโอ้
กำลังกิน
อ้าวที่ร้านให้ที่บ้านเขาตา
นี่ โดนหนึ่งเก็บตัว
มาถือให้
นั่นนั่นไอ้พวกนั้นไอ้พวกตัวใหญ่
นะ
เอากระตุก
โอ้กระไดยูนี่
ได้
นี่ใส่กลางวันยามกลางวันเลยนะครับ
ไม่ใหญ่มันขึ้นเอาขึ้น มา เดินไปบุญ ไปได้
สิไปยามตรงกว่าบัดนี้
สิไปย่างตรงไหนเที่ยเอากระตาไปลัดกัน
ครับ ต่อด้วยการยามตรงนะครับ
ย่างมาเลย
นี่เรายามมองอู้บร
เดินมา
รยากาศนะครับ
น้ำเยอะแยะเลยตาดำเนี่ยครับ
เดินในคันแทนาเลย
น้ำเยอะน้ำเยอะ
น้ำเยอะเลย ผมต้องอ้อมไปขึ้นนู่นทางนู้นนะครับ ให้มันตื้น
นี่ยางมาเนี่ยนี่ยางมานี่
โอ้ยางมาเรียบกันหน้าดิบ่
ยางมา
โอ้ตรงนี้นะครับ
มาเวลาเขาทำผุนมาต้องไปหล่อมซ้อมได้ถึงได้เลย น้ำล้นบ่อแล้วปลาในบ่อก็ออก
ปลาในบ่อก็ออกเอาไม่ทัน น้ำล้นบ่อ
ยังไม่พร้อมปลาในเรือ ไม่ไปมันก็ไป ไปไหนก็ให้มันไปตามธรรมชาติ
ไปตามธรรมชาติ
มาดูมาดูมานี่ละ
ผมไปฝุ่นบ่อไปนี่ได้วะนี่
ได้ พี่มาไปลัดกันตรงนี้ก็ได้ไปคนละ
ไปรัดกันนะครับ รู้สึกว่าน้ำจะลึกพอสมควรอยู่เปียกเลยแล้วครับกางเกงผมอุปกรณ์กลัวจะเปียกอุปกรณ์นะครับ
มาดูนี่ก่อนนี่มาดูในป่าในพายก่อนนี่
โอ้นี่ปลาในคาย
อีกก็ดีเยอะเลย
นี่ ดักไว้ตรงทางน้ำนะครับ ตรงมันล้นนะครับ นี่ ปลาหมอเล็ก ปลาหมอใหม่ ตัวกำลังงามเนาะ กำลังดีครับ
ดักไว้ตรงน้ำมันไหลก็มันก็มาโดนนี่
โอ้นั่นขึ้นมา
นี่ปลากระแยงก็มี
ปลากระแยงนะครับนี่
ปลากระดีปลากระดี
ปลากระดีปลากระแยง
เอายังไงล่ะปลาขะแยงมันมี
มีเหงียงนะครับ
โดนโดนโดน
ปลดปลาขะแยงครับกลัวโดนมือ โอ้อ้วนดี
มันไข่เนาะ
ปลาไข่นะครับ ดูนี้ รอน้ำอยู่ตั้งนาน ค่อยๆไล่มานะครับ
มีอีกไหม โดนอีก
โอ้ นี่แป๊บเดียวก็ได้ปนแล้วครับนี่ ได้หมกเลยแค่เราเดินมาเมื่อกี้ไม่ถึง15 นาทีนะครับ โอ้น้ำมันมากับปลาจริงๆปลามากับน้ำจริงๆ
มีน้ำมีปลา มีนากับมีข้าว ไหนไปดูโดน ตรงโดนมีไหม
เดี๋ยวเรามาดูตรงครับใส่ไป3 จุดนะ โอ้เสียง
น้ำลดแล้วมันไม่โดนหรอมั้ง น้ำไม่เยอะน้ำลดน้ำลด คนจะยังไม่เยอะ
อยู่ยามตรงนะครับ โอ้ได้อยู่
มีปลาตัวเล็ก
ปลายังไม่ใหญ่ นี่นะครับ โอ้ได้มกตัวนี้ โอ้ตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเอาได้กินปลาละปีนี้ ได้ใส่กระตาแล้วครับ หลานมาช่วย
จับไปเลยสิ
เยี่ยมอนไว้เอาตัวนี้แมนอยู่บ่
เอามากะตา
เอาลงทางไหน
โอ้ยหนอ ชีวิตแต่
นะ ได้กินแล้วแป๊บเดียวเองเมื่อกี้เพิ่งยามไปนะครับว่ามายามใหม่ มายามเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละครับ
ถ้าไว้นานๆมันจะได้เยอะ
ถ้าไว้นานๆจะได้เยอะแล้วก็หน้าไร้กับสีเนาได้บัดนี้เพราะตัวมันเล็กนะครับวันนี้ก็คือโอ้ได้เยอะเลย
อืม ทำทางกิน โอ้ยงามจังเลยคุณ
สวยสวยสวย โอ้สวยสวยนะครับหน้า
มันอุ้ยมันไข่ตัวนี้แมันบ่นี่
อู้นี่ย่างอีกอ่ะ
ยังเหลืออยู่เอานี่นะครับเอาร่อนร่อนร่อน
เออมันถือน้ำมันจะเดินน้ำ
โอ้เสด็จน้ำเสด็จน้ำ
อุ้ยถอดตั้งสม ไปจ้ะ
เรียบร้อยนะครับ1ช็อต1จุด
โอ้โหเจอพ่อนี่งามอุ้ย
ยามไปเรื่อยๆ
มองพูดก็นี่ ไปอยู่บ่
3 จุดอู้เข่าเด้อบัดนี้ โอ้
ตัวนี้บ่ค่อยใหญ่ปานใด
บรรยากาศ
ยันเผาเอามาไก่ที่ละตาล
กระตา
เอาเปิดออกถ่ายก่อน
โอ้
เอา แม่แพ้ยังไม่ได้เทนี่
ไปเกี่ยวเลยก็ปูหน่อยหลายหลาย
ไหน
จะได้กินอะไร
นะจุดที่สองก็ได้เยอะจะเต็มกระตาแล้วครับนี่
ไป
จะเดินน้ำอีกป่ะ
ฮอนเลยมาเสด็จน้ำก่อน
โอ้ย โอ้ยไปหมด
วันนี้นางเอกประจำช่องไม่มานะครับ ติดงานนะครับ ติดงานอยู่ ไหนงูจะเทือบ่นี่มีงูบ่
ได้เขาอยู่หมู่บ้าน
บ่อันนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ
น้ำมันลดแรงแล้ว เอาซื้อมาใกล้ๆ
พอแล้วบ่ เอาละครับได้แล้ว ต้องให้คนละเอียดทำป้าบอก นะครับที่เราได้มา
นั่น
ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเสร็จนะครับต้องใช้ฝีมือนะครับค่อยๆขยี้ออกนะครับขี้มัน ขี้ปลาปลาน้อย เอาไปทอดเอาไปทำปลาจ่อมนะครับ บรรยากาศท้องนานะครับวันนี้พามาดูน้ำแล้วก็ดูวิถีชีวิตการหาอยู่หากินเวลาน้ำมานะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ